ได้หรือยังครับพี่ ฝากด้วยนะ เดี๋ยวฝากคนนี้มาแนะนำคนนี้นะ คนนี้นะแมนปกรณ์จากพรรคก้าวไกลผู้สมัครของเราเบอร์สามนะครับฝากด้วยนะ คนนี้เบอร์สามนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีนะ ขอให้เป็นผู้โชคดีจ้ะ
มาแนะนำคุณแมนปกรณ์จากพรรคก้าวไกลเบอร์สาม สิบสี่พฤษภานะครับขอโอกาสพรรคก้าวไกลสองใบเลยจะตั้งใจทำครับ ฝากด้วยนะ ทางด้านนี้นะ ครับ
ต้อนรับ ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ
พี่น้องชาวนคร เอาไหวนะครับ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มา ให้กำลังใจมาต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นนะครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับขออนุญาตทุกท่านจริงๆให้ความสนับสนุนกับด้านขวามือของผมปกรณ์ อารีย์กุลนะครับหรือคุณแมน ปัญหาของชาวบ้านไม่ได้รับการแก้ไขนะครับแมนปกรณ์ก็ไปทำปัญหาที่เดือดร้อนไปแก้ไขให้ไม่ได้ และเขาก็เป็นคนที่ เคลื่อนไหวกับชาวบ้านในหลายพื้นที่ผู้แทนราษฎร เขาจะหนักแน่นในอุดมการณ์เขาจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังเลยผมมั่นใจในแมน นครเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนี้ขอความสนับสนุนให้กับคุณแมนปกรณ์ด้วยนะครับผมบอกอย่างนี้ พรรคก้าวไกลมาสู่การเลือกตั้งปี หกหก รอบนี้นะ เราใช้คำขวัญในการรณรงค์เลือกตั้งครั้งนี้ว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม พ่อแม่พี่น้องอยากจะทราบไหมครับว่าทำไมเราคิดคำขวัญนี้ผมเล่าให้ฟัง ผมมีโอกาสเดินทางไปเหนือจดใต้ ไปตะวันออกจนถึงตะวันตกเดินทางไปทั่วประเทศ มีแต่คนหมดหวังกับการเมืองมีแต่คนไม่เชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ท่านเคยได้ยินไหมครับเขาบอกผมเยอะธนาธรเลือกตั้งไปทำไมเลือกตั้งไปชีวิตก็เหมือนเดิม เลือกตั้งไปไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินคำนี้ไหม ผมได้ยินมาตลอดเวลาเลือกตั้งไปก็เหมือนเดิมเลือกตั้งไปชีวิตก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่รู้จะไปเลือกตั้งทำไมรับเงินดีกว่าเพราะเลือกใครไปก็เหมือนกัน เคยได้ยินไหมครับ นี่ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราใช้ความขวัญในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมความตั้งใจดีกว่าว่าเราตั้งใจทำอะไร อย่างที่แมนปกรณ์พูดไปเมื่อสักครู่ รัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการที่ดูแลตั้งแต่เกิดจนตายเพื่อให้คนมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเพื่อให้คนถึงแม้พ่ายแพ้ต่อระบบ ถึงแม้ล้มเหลวแต่ยังลุกขึ้นยืนได้ ลุกขึ้นยืนได้เมื่อไหร่คราวนี้คนจะกล้าไขว่คว้าหาความฝันของตัวเอง จะมีโอกาสมีเวลามาพัฒนาทักษะของตัวเองประเทศมันจะไปข้างหน้าได้ความจนมันจะไม่ถูกส่งต่อจากรุ่นถึงรุ่น นี่คือความสำคัญของรัฐสวัสดิการ แต่เรื่องใหญ่คือมีแต่คนเชื่อว่าทำไม่ได้ ไอ้พวกนี้ทำไม่ได้หรอก ไอ้พวกนี้มันขายฝันหลอกประชาชนเคยได้ยินไหมครับรัฐสวัสดิการจะเอาเงินที่ไหนมาทำเขาถามเราอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาเงินที่ไหนมาทำใช่ไหมครับ ผมบอกว่าเรามีเงินพอแน่นอนที่จะดูแลเด็กที่จะดูแลคนพิการที่จะดูแลคนตกงานที่จะดูแลผู้สูงอายุ แต่ต้องเปลี่ยนแปลง ใช่ ทำแบบเดิมแบบปัจจุบันนี้อยู่รัฐสวัสดิการสร้างไม่ได้หรอกถ้าทำแบบเดิมอยู่ มันจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าเปลี่ยนแปลง กล้าตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นออกโครงการที่ไม่จำเป็นไม่ต้องทำ เลือกเอาเองครับจะเอาความก้าวหน้าหรือเอาความล้าหลังท่านเลือกเอง สิ่งที่พวกเราคิดสิ่งที่พวกเราฝัน มันไม่ง่าย ถ้าง่าย ไม่มาตั้งพรรคทำ มันยากจึงไม่มีคนอื่นกล้าทำมันยากจึงไม่มีคนอื่นทะเยอทะยาน ไม่ใช่ชั่วโมงแห่งความเจียมเนื้อเจียมตัว อย่ากระมิดกระเมียนเป็นเวลาที่ต้องกล้าฝันกล้าทะเยอทะยานกล้าทำสิ่งที่ยากแต่สำคัญต่ออนาคตลูกหลานของเรา กาพรรคก้าวไกลกาแม่มกรก็ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับสิบสี่พฤษภาคมนี้ไปเลือกตั้งกันพวกเราพรรคก้าวไกลจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
หกเขตผมฝากเบอร์สามเลือกพรรคผมฝากเบอร์สามสิบเอ็ดง่ายใครตัดสินใจแล้วต้องมีที่ครับ ไม่ใครอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเมืองคอนต้องมือดังเลยครับ กี่เสียงเราไม่จับมือกับลุงมีลุงไม่มีเราครับ ข้าเบอร์อะไร ข้าเบอร์อะไร นายกพรรคก้าวไกลเบอร์อะไร นายกพรรคก้าวไกลเบอร์อะไร